แต่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวคือกรณีของคุณมินนี่
ค่ะ
ใช่ไหมที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับรองหนึ่งภาคภูมิก็ออกมาเปิดเผยแล้วคือเราไม่ไปพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่หรอกแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นมันก็มี2อย่างมุมหนึ่งคือเรื่องทางคดีเว็บพนันออนไลน์คุณมินนี่ก็ยืนยันกับสื่อบอกว่าเธอไม่ใช่เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์
อืม อืม
เจ้าแม่ที่ไหนนั่งรถมาแบบนี้ลงมาเจอนักข่าวแบบนี้เธอไม่ใช่เจ้าแม่เธอปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำเว็บพนันออนไลน์อันนี้ก็เดี๋ยวไปสู้กันตามกระบวนการแต่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือเธอบอกว่าไอ้รูปที่มันหลุดออกมา
อืม อืม
รูปคู่พี่หนึ่งภาคภูมิ รูปที่ถ่ายกับรองโจ๊กกับพี่เอสุภชัยหรือแม้แต่คลิปที่ไปร้องคาราโอเกะด้วยกันกับท่านรองโจ๊กอ่ะเธอถามว่ามันหลุดออกมาได้ยังไง
อืม
เพราะเธอไม่เคยโพสต์ภาพและคลิปเหล่านี้ลงใน Social Media เลย
เธอบอกว่าโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กับ PCT ใช่ไหมตำรวจ PCT อ่ะเออแล้วใครเป็นคนปล่อยอ่ะ
ครับ นั่นน่ะสิเธอก็ตั้งคำถามแบบนี้ว่าใครเป็นคนปล่อยใช่ไหมฮะแล้วเธอก็บอกว่าเธอยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เลยปรากฏว่าหลังจากที่เธอมีการแถลงเรื่องนี้คุณอัจฉริยะที่เป็นคนตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับก็มาพูดคุยกับเราในรายการเปิดโต๊ะข่าวทางออนไลน์ของ
โอ้ อืม
PPTV ด้วยคุณอัจฉริยะเนี่ยใช้คำว่าที่ได้ฟังคุณมินนี่พูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นนิทานหลอกเด็ก
อืม
บอกว่ามันเป็นนิทานหลอกเด็กมั่นใจว่าหลักฐานชัดเจนเอาผิดได้แน่เอาลองฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ยิ่งพูดยิ่งเสีย เพราะว่ามันก็ไม่ตรงกับที่พี่หนึ่งให้สัมภาษณ์ไม่ตรงกับพี่โจให้สัมภาษณ์ ถูกไหมมันก็เท่ากับว่าขัดกันไม่รู้ใครพูดจริงใครพูดเท็จอ่ะ ถูกไหมล่ะ ไม่รู้ว่ามันก็คือพี่โจบอกเจอครั้งเดียวมินนี่บอกเจอ 2-3 ครั้ง พี่หนึ่งบอกไม่ได้พาไปแต่มินนี่บอกพาไปก็เลยไม่รู้ว่าใครจริงใครไม่จริงแต่มินนี่จะฟ้องใครอ่ะก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าตำรวจคนไหนนะปล่อยภาพหลุดไปหรืออะไรที่เขาบอกว่าเขาถูกละเมิดนะครับประเด็นคือเอามาจริงๆอ่ะคือมาเบี่ยงเบนประเด็นแต่สำคัญคือ คุณตอบคำถามสื่อหน่อยว่าไอ้ม้าเนี่ยเป็นร้อยร้อยเล่มเนี่ยคุณได้มายังไง คุณไม่เกี่ยวข้องเว็บพนันผมไม่ได้สนใจหรอกแต่ถามว่าม้าเนี่ยมาอยู่ได้คุณได้ไง
ม้าร้อยร้อยเล่มที่ว่าหมายถึงบัญชีม้านะที่บอกว่าไปเจอเนี่ยนะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับออกมาตั้งข้อสังเกตการออกมาให้สัมภาษณ์ของคุณมินนี่นะครับและที่สำคัญคือมีคำให้สัมภาษณ์ไม่ตรงกับข้อมูลที่พันตำรวจเอกภาคภูมิและตัวบิ๊กโจ๊กเคยเปิดเผยกับสื่อก่อนหน้านี้อย่างเช่นเรื่องที่บิ๊กโจ๊กเคยบอกว่าเคยเจอมินนี่ในงานเลี้ยงครั้งเดียวแต่มินนี่ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าเคยเจอบิ๊กโจ๊ก
อืม
2-3 ครั้งรวมถึงเรื่องของภาพถ่ายในงานเลี้ยงที่มีคลิปร้องเพลงร่วมกับบิ๊กโจ๊กนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทางรองหนึ่งภาคภูมิบอกว่าไม่เคยพามินนี่ไปแต่มินนี่บอกกับสื่อว่าในงานเลี้ยงครั้งนั้นพันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นคนพาไปเพราะฉะนั้นคุณอัดก็มองว่าอันเนี้ยข้อเท็จจริงไม่ตรงกันแล้ว ส่วนประเด็นเรื่องที่พันตำรวจเอกภาคภูมิยืมเงินมินนี่เนี่ยคุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่ตำรวจยศพันตำรวจเอกจะไปยืมเงินเด็กกระโปโลซึ่งอยากให้สังคมสนใจเรื่องวันที่ตำรวจ PCT บุกไปจับมินนี่แล้วเจอบัญชีม้ากว่า100บัญชีมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ยังพูดถึงรูปภาพของมินนี่ที่ถ่ายกับบิ๊กโจ๊กและภรรยารวมถึงพี่เอสุภชัยที่นำมาเปิดกับสื่อมวลชนก่อนหน้านี้บอกว่าภาพเหล่านี้ คุณอัจฉริยะไม่ได้นำภาพมาจากตำรวจชุดจับกุมนะแล้วก็อ้างว่าภาพนี้เนี่ยสื่อนำมาเปิดเผยก่อนแล้วซึ่งเรื่องนี้ถ้ามินนี่จะฟ้องก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันกับทนายความของฝั่งบิ๊กโจ๊กก็คือทนายอนันต์ชัยนะครับถ้าจะมีการฟ้องคุณอัดในข้อหาหมิ่นประมาทก็ไม่กังวลถ้าฟ้องก็จะสู้ไปตามกฎหมายนะครับ ขณะที่ทางด้านของทนายอนันต์ชัยก็เปิดเผยกรณีของมินนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับรองหนึ่งภาคภูมิว่าเป็นการจัดฉากหรือไม่หรือมีใบสั่งให้เธอออกมาพูดหรือเปล่าทนายอนันต์ชัยบอกแบบนี้ครับว่าจะเป็นใบสั่งได้ยังไงเพราะตัวเองหมายถึงตัวทนายนะยังไม่เคยเจอมินนี่เลยหลังจากที่คุณอัจฉริยะพูดว่าการที่มินนี่ออกมาพูดมีหลายประเด็นไม่ตรงกับที่บิ๊กโจ๊กและรองหนึ่งภาคภูมิพูดไปก่อนหน้านี้ทนายอนันต์ชัยก็บอกว่าขอให้เห็นใจฝ่ายหญิงที่เป็นแม่มีลูก6 ขวบแล้ว ต้องมาเห็นภาพแม่ตัวเองออกโซเชียลและตอนนี้ศาลยังไม่มีการตัดสินเลยนั่นหมายความว่าคุณมินนี่เองก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกไหมฮะแต่ทำไมถึงไปบอกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่จริงและไม่ใช่สาระสำคัญภาพและคลิปดังกล่าวก็เป็นคลิปงานเลี้ยงที่ก็สามารถถ่ายได้เพราะเป็นที่ระโหฐานไม่ใช่ที่ลับที่อยู่กัน2 ต่อ 2ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยไม่ใช่เห็นแค่ภาพแล้วเอาไปพูดนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้พันตำรวจโทคริส ปริยะเกตนายตำรวจที่บอกว่าเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านรองโจ๊กดูแลจัดการเรื่องเงินของท่านรองโจ๊กมาตลอดปรากฏว่าพันตำรวจโทคริสเนี่ยก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเบื้องต้นเจ้าตัวยืนยันความบริสุทธิ์นะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันครับ
พี่คิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่คิดพี่คิดพี่คิด ขอได้ยินพี่คิด ไอ้ที่เขากล่าวหาพี่เนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก พี่คิดฮะ
ขอไปพบพนักงานสอบสวนก่อนนะครับ
เออ
ขอไปพบพนักงานสอบสวนก่อนนะครับมีทนายมาด้วยครับ
แต่ อ๋อมีทนายแต่ยืนยันว่าพี่บริสุทธิ์ใช่ไหม
บริสุทธิ์ครับ
เหรอแล้วแสดงว่าเขากล่าวหาคุณพี่นะสิ
ระวังนะครับเราระวังนะครับขออนุญาตไปพบพนักงานสอบสวนก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับคุณพี่
จะกดสิ
เอามันโอเค
เมื่อสักครู่นี้อาจจะต้องขอแก้ไขคำพูดของทนายเปียกหน่อย ที่ทนายเปียกบอกว่า ในคลิปในภาพที่ถ่ายเนี่ยเป็นที่ระโหฐานใครก็ถ่ายได้ คือทนายเปียกอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าที่ระโหฐานเป็นที่สาธารณะ แต่ในความเป็นจริงคือที่ระโหฐานเนี่ยความหมายจริงคือที่ลับอ่ะ เหมือนบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือที่ระโหฐานใช่ไหมฮะอ่ะคราวนี้กลับมาที่พันตำรวจโทคริสนะครับ ทางด้านของพันตำรวจโทคริสที่มีข้อมูลว่าเป็นผู้จัดการดูแลเรื่องเงินให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.พร้อมกับทนายความเดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 5 เพื่อให้ปากคำพนักงานสอบสวน ซึ่งสีหน้าของพันตำรวจโทคริสเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไม่มีความกังวลอะไรนะครับพร้อมยืนยันในความบริสุทธิ์ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันหลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวนประมาณ 20 นาทีพันตำรวจโทคริสก็ตรงไปที่รถเพื่อเดินทางกลับทันทีนะครับโดยบอกกับนักข่าวสั้นๆว่าสามารถชี้แจงเส้นทางการเงินที่ออกจากตัวเองไปยังบุคคลต่างๆได้ทั้งหมดส่วนรายละเอียดอยู่ที่พนักงานสอบสวนแล้วไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย